ยินดีต้อนรับนายนพพร สุวรรณรุจิ ที่ปรึกษาสถาบันพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม มูลนิธิยุวพัฒน์ คณะนิเทศอาสา และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน โรงเรียนท้ายพิกุลสำนักงานสลากกินแบ่งสงเคราะห์ 68 ตั้งอยู่หมู่ที่ 6 ตำบลพระพุทธบาท อำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 285 คน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 19 คน บริหารงานโดยนางรพัฒน์สอนช้างจันทร์ ขอนำเสนอสิ่งดีๆ ที่ท้ายพิกุล ตามแนวทางเบญจวิธีสร้างคนดีท้ายพิกุลดังต่อไปนี้ 1. กิจกรรมเช้านี้ที่หน้าเสาธง เป็นกิจกรรมที่สำคัญก่อนการเริ่มเรียนในแต่ละวัน คือการร่วมกิจกรรมเข้าแถวหน้าเสาธงในตอนเช้าก่อนเข้าเรียน เพราะนอกจากจะเป็นระเบียบของกระทรวงศึกษาธิการแล้ว ยังเป็นการเตรียมความพร้อมของคุณครูและนักเรียน ตลอดจนคุณครูเวรประจำวันให้ความรู้ก่อนเข้าเรียนทุกวัน เพื่อเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียนทุกระดับชั้น การเข้าแถวฝึกการมีระเบียบ การร้องเพลงชาติก่อเกิดความรักชาติ การสวดมนต์ไหว้พระช่วยกล่อมเกลาจิตใจ ภาษาไทยและภาษาอังกฤษวันละคำ นักเรียนได้ฝึกฟังและฝึกพูด การอบรมของครูเวรประจำวันทำให้เด็กได้ความรู้และข้อปฏิบัติที่จำเป็นในโรงเรียน ฝึกการเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี ครูได้ดูแลนักเรียนด้านการแต่งกาย สุขภาพร่างกายนักเรียน ฝึกความรับผิดชอบ ความซื่อสัตย์และการปฏิบัติพอเพียง 2. กิจกรรมโครงงานคุณธรรมนำสู่คนดี เป็นกิจกรรมที่ให้นักเรียน ครู ผู้บริหาร และบุคลากรทางการศึกษา ตระหนักรู้ เข้าใจ และมีกระบวนการคิดอย่างมีเหตุผล ซึมซับคุณค่าแห่งคุณธรรมความดีอย่างเป็นธรรมชาติ และสร้างความรู้สึกผิดชอบชั่วดี รูปแบบของโรงเรียนคุณธรรมนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ซับซ้อนและทำได้ง่าย เป็นการลงทุนต่ำแต่ได้กำไรมาก และสามารถเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของนักเรียนได้จริง ซึ่งจะช่วยให้พฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ในโรงเรียนลดลง และส่งเสริมให้เกิดพฤติกรรมที่พึงประสงค์เพิ่มขึ้น นับเป็นการพัฒนาเยาวชน ผู้ปกครอง และชุมชนได้อย่างยั่งยืน โดยดำเนินงานดังนี้ ให้นักเรียนทุกชั้นเรียนได้ช่วยกันระบุปัญหาสำคัญที่ต้องการแก้ไขเร่งด่วนที่สุด คัดเลือกปัญหาของกลุ่ม และจัดลำดับความสำคัญของปัญหาของกลุ่ม วิเคราะห์สาเหตุที่แท้จริงของแต่ละปัญหา ระบุพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกที่ต้องการให้เกิดขึ้น ระบุคุณธรรมที่ใช้ในการแก้ไขปัญหา ได้ปัญหาที่สำคัญคือการรักษาความสะอาด การเรียงรองเท้า การเดินแถว การประหยัด การมีจิตอาสา ความซื่อสัตย์ ความพอเพียง และความรับผิดชอบ ซึ่งสอดคล้องกับคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ ระเบียบวินัยดี มีความรับผิดชอบ รอบคอบจิตอาสา นำพาความซื่อสัตย์ ปฏิบัติพอเพียง จึงได้จัดทำโครงงานคุณธรรมเรื่อง คุณธรรมนำชีวี พัฒนาให้คนดีมั่งคั่งยั่งยืน 3. กิจกรรมเสริมสร้างวิถีชีวิตด้วยซอฟต์พาวเวอร์ เพื่อนำครูที่เป็นปราชญ์ชาวบ้านเข้ามาเป็นต้นแบบให้เด็กได้เรียนรู้ และใช้สถานที่หรือสิ่งสำคัญในท้องถิ่นเป็นแหล่งเรียนรู้ เช่น วัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหาร อนุสรณ์พระเจ้าทรงธรรม บุคคลสำคัญในท้องถิ่น แม่ครัวในโรงเรียน ตลอดจนผู้ปกครองในชุมชน ซึ่งเป็นกิจกรรมหนึ่งที่เสริมสร้างคุณธรรมให้กับผู้เรียน ผู้เรียนได้เรียนรู้จากของจริง ทำให้เกิดประสบการณ์ตรง ผู้เรียนเกิดความสนุกสนาน ผู้เรียนมีเจตคติที่ดีต่อชุมชนและกระบวนการเรียนรู้ ผู้เรียนเห็นคุณค่าของแหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น ผู้เรียนเกิดความรักท้องถิ่นและเกิดความรู้ในการอนุรักษ์สิ่งที่มีคุณค่าในท้องถิ่น ทำให้ผู้เรียนเกิดความกตัญญู ทำความดีให้กับชุมชนของตนเอง 4. พร้อมใจน้อมนำปฏิบัติตามพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 ได้ทรงพระราชทานพระบรมราโชบายด้านการศึกษา เพื่อมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน ให้ผู้เกี่ยวข้องได้น้อมนำไปปฏิบัติให้บังเกิดผล ซึ่งประกอบด้วยแนวพระบรมราโชบาย 4 ด้าน คือ 1. การมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง 2. การมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม 3. การมีงานทำมีอาชีพ และ 4. การเป็นพลเมืองดี มีการดำเนินงานดังนี้ ด้านที่ 1 มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง ประกอบด้วย ต้องมีความรู้ความเข้าใจที่มีต่อชาติบ้านเมือง ยึดมั่นในศาสนา มั่นคงในสถาบันพระมหากษัตริย์ มีความเอื้ออาทรต่อครอบครัวและชุมชนของตน โดยการให้ผู้เรียนปฏิบัติตาม โรงเรียนคุณธรรมของมูลนิธิยุวพัฒน์ โครงการค่ายคุณธรรมจริยธรรม โครงการโรงเรียนวิถีพุทธ โครงการสถานศึกษาปลอดภัย ด้านที่ 2 มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม ประกอบด้วย รู้จักแยกแยะสิ่งที่ผิดที่ถูก สิ่งชั่วสิ่งดี ปฏิบัติแต่สิ่งที่ชอบที่ดีงาม ปฏิเสธสิ่งที่ผิดที่ชั่ว ช่วยกันสร้างคนดีให้แก่บ้านเมือง โดยจัดกิจกรรมตามโครงการและกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ โครงการสถานศึกษาปลอดภัย โครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา โรงเรียนสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข กิจกรรม To be Number One กิจกรรมวันงดสูบบุหรี่โลก ด้านที่ 3 มีงานทำมีอาชีพ ประกอบด้วย ต้องให้เด็กรักงานสู้งานทำงานจนสำเร็จ อบรมให้เรียนรู้การทำงานให้สามารถเลี้ยงตัวและเลี้ยงครอบครัวได้ โดยการจัดกิจกรรมตามโครงการและกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ โครงการยุวเกษตรตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง โครงการอัจฉริยะเกษตรประณีต โครงการพัฒนาทักษะการเรียนรู้สู่งานอาชีพ จัดกิจกรรมหารายได้ระหว่างเรียนด้วยการปลูกผักปลอดสารพิษ ปลูกพืชผักสวนครัว และเพาะเห็ด ผลผลิตที่ได้จะนำไปเข้าโครงการอาหารกลางวัน และให้นักเรียนนำกลับบ้านไปฝากผู้ปกครอง เพื่อทำอาหารรับประทานเป็นการประหยัดไปในส่วนหนึ่ง ส่วนผักที่เหลือจะนำไปจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้ และซื้อพันธุ์ผักนำกลับมาปลูกใหม่ พร้อมทั้งเป็นของฝากให้กับผู้ที่มาเยี่ยมเยียนโรงเรียนและผู้มาศึกษาดูงาน ด้านที่ 4 เป็นพลเมืองดี ประกอบด้วย การเป็นพลเมืองดีเป็นหน้าที่ของทุกคน ครอบครัว สถานศึกษา และสถานประกอบการ ต้องส่งเสริมให้ทุกคนมีโอกาสทำหน้าที่พลเมืองดี การเป็นพลเมืองดีหมายถึงการมีน้ำใจ มีความเอื้ออาทร ต้องทำงานอาสาสมัครงานบำเพ็ญประโยชน์ เห็นอะไรที่จะทำเพื่อบ้านเมืองได้ก็ต้องทำ โรงเรียนได้จัดกิจกรรมตามโครงการดังต่อไปนี้ โครงการจิตอาสาและกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ลูกเสือ เนตรนารี กิจกรรมแข่งขันกีฬาสีภายใน กิจกรรม Big Cleaning Day กิจกรรม Day Camp ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมความซื่อสัตย์ เสียสละ อดทน ความเข้มแข็ง และการเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม กิจกรรมวันไหว้ครู วันแม่ วันพ่อ ซึ่งเป็นการส่งเสริมความกตัญญูกตเวที กิจกรรมเลือกตั้งคณะกรรมการสภานักเรียน ซึ่งเป็นการส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน 5. กิจกรรมสอบธรรมศึกษา พัฒนาคุณธรรม เป็นกิจกรรมที่ปลูกฝังค่านิยม จิตสำนึกที่ดีให้แก่เด็กและเยาวชน ส่งเสริมความเข้าใจอันดีและสร้างสมานฉันท์ระหว่างศาสนิกชนของทุกศาสนา และนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนามาใช้ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม สร้างแรงจูงใจให้นักเรียน ผู้ปกครอง และประชาชนนำมาใช้ในการดำรงชีวิต การเรียนการสอบธรรมศึกษาจึงเป็นการเตรียมความพร้อมด้านจิตใจ ตลอดจนส่งเสริมให้เป็นคนดี มีคุณธรรมจริยธรรม ยึดมั่นตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ยึดมั่นค่านิยมหลัก 12 ประการ และมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามที่ชาติต้องการ จากผลสำเร็จในการดำเนินงานตามโครงการโรงเรียนคุณธรรม ทำให้โรงเรียนท้ายพิกุลได้รับรางวัลต่างๆ ได้แก่ ด้านนักเรียน การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 ปีการศึกษา 2566 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต 1 ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ 8 รายการ 16 เหรียญทอง 10 เหรียญเงิน และ 9 เหรียญทองแดง ด้านครู รางวัลชนะเลิศ Best Practice ครูปฐมวัย รางวัลครุชนคนคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ รางวัลครูดีศรีสระบุรี รางวัลครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ระดับประถมศึกษาปีที่ 4-6 ระดับภูมิภาค ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคตะวันตก เกียรติบัตรระดับเงิน ด้านผู้บริหาร รางวัลเชิดชูเกียรติพนักงานเจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ รางวัลเสมาพิทักษ์ของกระทรวงศึกษาธิการ ด้านสถานศึกษา โรงเรียนท้ายพิกุลสำนักงานสลากกินแบ่งสงเคราะห์ 68 ได้รับการคัดเลือก สถานศึกษาปลอดภัยระดับดีเด่น โรงเรียนที่มีผลงานดีเด่นและวิธีปฏิบัติที่ดี ด้านการนิเทศภายในของสถานศึกษา โล่รางวัลชนะเลิศระดับดีเด่น โรงเรียนระดับประถมศึกษาขนาดกลาง รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับดีเด่น ผลงานวิธีปฏิบัติหรือแนวทางการบริหารจัดการศึกษาของสถานศึกษา ที่น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ภายใต้โครงการสร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดีตามรอยพระยุคลบาท ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติระดับยอดเยี่ยม ของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสระบุรี โรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ประจำปี 2566 ในระดับดีมาก การคัดเลือกโรงเรียนดนตรีไทย 100% รางวัลระดับดี ผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการวัดและประเมินผลในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน Assessment for Learning ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ระดับดี ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต 1 โรงเรียนท้ายพิกุลสำนักงานสลากกินแบ่งสงเคราะห์ 68 ขอขอบพระคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ที่ทำให้โรงเรียนประสบผลสำเร็จในการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมในครั้งนี้ และขอขอบคุณนายนพพรสุวรรณรุจิ ที่ปรึกษาสถาบันพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม มูลนิธิยุวพัฒน์ คณะนิเทศอาสา และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเป็นอย่างสูง ที่ให้ความเมตตาอนุเคราะห์มาณโอกาสนี้ สวัสดีค่ะ